มา เล่นเลยมา สวัสดีนะครับสวัสดี นะวันนี้เล่นกับ นาที นาที
เป็นตัวอะไรเป็นตัวอะไร
ชื่อมัน อีเลฟเว่นโอ เฮ้ยคิงนาทีก็ไอ้กล้องวะ คิงนาทีก็ไอ้กล้องวะ
เจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่นะ
ไอ้กล้องนี่ โอ้กระเดียวว่าไอ้นาที เอาละ ตายแน่ละฮะ ตายละฮะ เอาละหมดใจนาทีกลายเป็นไอ้กล้อง ไตรแน่รักครูงานนี้ เล่นทางวะ นั่งจะได้กันนะเล่นเปิดเปิดยัง ไอ้ยะ ไอ้ยะตัวอะไรอ่ะ ไอ้ยะตัวอะไรอ่ะ ไอ้ยะ ไอ้ยะ ไอ้ยะเสื้อวะเจอนี้ เด้อ อันนะอันนะมีอัลต้าเยอะอัลต้าเยอะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แหม่ ช่วยไม่ได้นะครับพี่น้องครับ ช่วยไม่ได้นะเงินเขามีเติม เรามันคนจนไม่มีเงินเติม มาอาเชอร์แม่งมา ไอ้ยะอาเชอร์โฟเชเคนอาเชอร์โฟเชเคนอาเชอร์
แทน กัน
เฮ้ยยัง ยัง
มีห้อง
ไอ้กูเล่นไม่เป็น ด้วย
ขอไปกลางได้ไหมเนี่ยอยากไปกลางจุงเบยนะ ชอบกลางจุงเบย
แทน จะไปหน่อยแทน
ชอบกลางจุงเบย
หาได้ไปลุ่มกับฟิน โคตรสัตว์
นะ
ฟินฟิน
ไปว่าไงครับ
รีบๆเดินดิอย่าช้าอย่าช้า
ดูตัวผมนี่อ้วนตังเลยแกดูดิ
ผมก็อ้วนดิผมบินอยู่เนี่ย
แกบินได้ผมคน คนนะผมก็ต้องเดินบนดิน
โอ้ย
ก็เดินเนี่ยบินบินเดินบินเดิน
ยิง ยิง
แกสอนผมเล่นด้วย
ไปจะเป็น
ยิง
ผมเล่นไม่ค่อยเป็นแค่นั้นแหละจบ
ยิงยิง
อ้าวแล้วทำไมไม่ให้ผมเป็นฟินล่ะ
ยิง
รู้รู้งี้ขอดีกว่า
ยิงยิง
อ้าวแล้วไม่ขอทำไม
แค่น้องตาย
ยิง
ไม่เอ่ยมาล่ะ
น้องตาย
ยิง
โทษโทษโทษ
เอ่ยมาผมก็ปลดให้
ยิงโอ้โห อะไรของมันนะครับ
เลย
อะไรนะครับมันเดินมาเองครับพี่น้องโอ้โหอย่างแรมครับพี่น้องโอ้โหขอรอเรือรอเรือรั่นรินเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมานะเพื่อนเรียก
แห โอ้โหครับ
พูดอะไรกันผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่องผมจะหลุดแล้วนะ
อาเชอร์เฟิร์สไปแล้วเนี่ย
พูด
เอ้ยเอ้ยกระตุกเว้ยกระตุกเว้ยกระตุกเว้ย กระตุกกระตุกกระตุกทำไมกระตุกอย่างนี้กระตุกจุงเบยเนี่ย อ้าวเอ้ยเอ้ยเอ้ยกระตุกกันเนี่ยกระตุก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 เงา กระตุกกระตุกเงาอืม ตุกเว้ยเหี้ยสายได้เฟิร์สนะฮะ เหี้ยตุกว่ะ มันจะกระตุกมัน แม่งดีเลยเว้ย
มามามาโอ้ลิมนอตัวแทงสัตว์ตอดมาเลยยิงยิงยิง
อืม
ยิงดิยิงดิ
อืมยังมาดีเลยวะ อืมดีเลยขนาด
ยังไงคลิปด้วยรีรีนายคลิปด้วย
อบอบอบเกือบยิงเกือบยิงเกือบโดนป้อมยิงตัวนี่อืม น่ะน่ะ
ดีมากดีมาก
น่ะน่ะ น่ะน่ะ
รอเวลสองเอาเลยนะเวลสองอ่ะ
น่ะน่ะน่ะยังจะเอานะ
จะเอาลองเปิด
แล้วมึงจะ
เอามันเลย
เอาฮะ
โอเคไหมโอเคไหม
อืมโอ้
โอเคไหม
เดือดเงาบ่ายสองคนนี้อารำคาญแง่ว เดือดเดือดแง่วนี่ โอ้ยเฮียดีแต่ปากสัตว์ อืมอืมโอ้โอ้คลิปตีคลิปตี มันจะเอาฮะโอ้ยโอ้ยเกือบ
ตัวตานอ่ะเอาลิมานอก่อนเลย
แหลกแง่วเฮียแหลกแง่วเฮีย เอาเอาเฮียเอาเฮีย
ลิมานอก่อนเลยนะ
เอาเฮียแหลกเอาเฮียแหลกเอาเฮียแหลก โอ้ยเชี่ยแหลกอ่ะโอ้ยเชี่ยแหลกอ่ะ อือหือ
อย่ามาอยู่ใกล้เรา
อือหือ
มันดิ
อือหือ อือหืออือหือ อือหือยิงไม่สน ยิง รู้สึกว่าในหาวออก ของมันนี้แล้วมันจะยิงบ่ค่อยเข้าเดี๋ยวมั้งวะ อืม
ดูดูรูนก่อนแป๊บแป๊บ มาเดี๋ยวมา
อืมโหดนักนะมึงไอ้นายหาว เจิ้งควายนี่
โทษโทษ
ยิงครับ ตีไกลเราได้เปรียบเรื่องระยะอืม อืมเอาเฮ้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปเฮียไม่ได้รูนมาด้วย
เอาเลยตัวเนี้ย
อื
ควร
เก็บก่อน
อืมเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บหัวใจอันนี้เจ็บหัวใจ เจ็บหัวใจเจ็บหัวใจ ใจเจ็บหัวใจ เจ็บหัวใจ เจ็บหัวใจเจ็บหัวใจ เจ็บหัวใจ
พร้อมนะพร้อมนะ พร้อมนะเอาตัวเนี่ย
อืม
มาฟีนมาฟีนเรา
อืมเสียดายเสียดายจุงเบยเนี่ย
เอาเอาเอา
โอ้ไม่แกกนี่วะ
เอาไหมเอาไหม มันหายไปไหนล่ะ
โอ้เซ็งเซ็งเซ็งอันตีไปแล้ว
มันเข้าไปข้างในแล้ว
อันตีไปแล้วด้วยอืม
โอ้ไม่ทันไม่ทัน
โอ้โห เวียนละ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไปดูรูนก่อน
เดี๋ยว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 มันเจิง
แทนแทน
เดี๋ยวโดนเจิงเดี๋ยวโดนเจิงใครตายวะ ใครตายวะ ใครตายวะ โอ้อ่างว่าไอแดมเปียโอ้กอง กองดีแต่ปากไอ้เหี้ยตายก่อนเปื้อนนี่นะ
เอาจริงเลยฟันเลย
เงือบเงา
กูตายเนี่ย
มาอย่างนี้ต้องไปช่วยล่าง ล่างนะเว้ยกูมาแล้วเว้ยล่างเว้ยมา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  เฮ้ยมันไป กลางน้ำแล้วไปเก็บรูนไปเก็บรูนแดมมาแดมมา
เรวนอไปกลางแล้วเรวนอไป
เดี๋ยวมันเอาไปกลางแล้ว
เว้ยกลับเว้ย
มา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 แดมแดมแดมมา แดมเปีย
ไงตัวจริงมึงอะ
มาแล้วมาแล้ว
แดมเปีย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กลับมานี่แล้วมันกลับมาล่าง
เอาโอ้บาไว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 ้ปิ๊กปิ๊กปิ๊กโอ้ย เอา ฟินกูมาแล้วฟินฟินอ่าฟิน
โหไม่ทันแล้วล่ะ
เอ้ยขอโทษด้วยนะ
แม่งลงมาล่างโคตรไวเลยโทษโทษครับ
เอาเลยเอาเลยเลยเลวานอ เลวานอเลวานอนี่เลวานอนี่ฉันมาหาเลวานอนี่ในไปไหนเนี่ย ในไปไหนเนี่ยเดมเปีย ไอ้เดมเปียจ้างคิงเตอร์จะไปอยู่กลางละเด้อ เรื่องแบบเด็กกองกองไปที่อยู่เลนคิงไปจะไปอยู่กลางที่เก่าละไปไปที่มอนละไป
ได้ร้อยหานี่
เฮ้อ อืมจ้างคิงเตอร์ เจอไปด้วยละไปละมามามา หน่อยตัวอยู่มาตัวแล้ว มามาคิงมาเอาในแหวจะในแหวไปไว้หกแล้วฮะ
มาจะชิงนี่นะ
ไปเลยไปนั่นก็ปล่อยเลยปะ ไอ้เหี้ย กองเจอปันขิวเลยแต่ ปากปากเงากระต่ายก่อนเปื้อนนี่ เอาเฮ้ยวิสเลมาวิสเลเฮีย เอาวิสเลได้เหรอวะ เอาวิสเลยังนะเอา เอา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  ครบมากระหมอ
เฮ้ยตอนแรก ตอนแรก
ตอนจะใจวะ อืมอืมว่าจะลาดช็อต ว่าจะ
แทนที่ไปช่วยฮะบ้า
อ้าวคิงเก่งก็คิงปากก็คิงปากดีคิงก็คิวเนี่ยอย่างฮัน โอ้ยดีแต่ปากอี ทำเป็นทำตัวเป็นย่อย อ่าแม่คิงเคลียร์คนเดียวนี่แหละอ่ะ
อะไรวะไม่ตายได้ไงวะไอ้สัสเอ้ย
อ่า อ่าเคลียร์ละ
แย่แล้วแย่แล้ว
ไอ้ยะไอ้ยะเลวันโนโหเฮ้ยไอ้อะไรนะอะ อะไรข้างในเนี่ยนี่ทำอะไรข้างในเลวันโน เชิกกระตุกกระตุกเว้ยกระตุกเว้ยกระตุกเว้ย ไม่ไม่ไม่ อินวิสุอินวิซีดนี่ สุอินวิซีดนี่
น้องแม่เอาเลยเอาเลย
โอ้ย ซองมันดีๆแง่วแต่แดมแต่ ดูสกอร์ก่อนนะโซ ศูนย์สองนะ
ไปท่าดิ
โอ้ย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 เน็ตโอ้ย โอ้ยเน็ตโอ้ย